พาเพื่อนๆเข้าสวนมาชมดอกไม้อีกหนึ่งชนิดนะคะ ซึ่งคุณนกก็เคยได้ยินเจ้าพืชชนิดนี้มานานแล้ว ก็เพิ่งเคยเห็นตัวจริงเสียงจริงไปพร้อมๆกับเพื่อนๆในวันนี้แหละ นี่นะคะเพื่อนๆคุณนกก็เคยบอกเพื่อนๆไปหลายครั้งแล้วนะคะว่าพักหลังๆนี้ในสวนคุณนกนี่จะมีพืชแปลกๆใหม่ๆ เข้ามากันอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ ก็อาจจะเกิดจากนกนะคะ นกที่เขา อพยพมาจากทาง ถิ่นอื่นๆนะคะ เขาเข้ามาเขาก็จะมาถ่ายมูลพาพืชต้นไม้แปลกๆที่สวนที่ไร่เราไม่เคยมีนะคะ ก็นำมาให้เห็นกันอันนี้ก็นับว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าในสวนของเราจะได้มีพันไม้หลากหลายชนิดที่เราไม่เคยเห็น จะได้เห็นไปนะคะ จะได้เป็นที่รู้จักกัน อย่างมากมายกว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็คือเถาสะอึกนะคะ เพื่อนๆเจ้าต้นสะอึกหรือว่าเจ้าเถาวัลย์เถาสะอึกนั่นเองนะคะ ก็เป็นพืชอีกหนึ่งชนิดที่ มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ คุณนกได้ยินชื่อมานานแล้วนะคะ แต่ก็อาจจะเคยเห็นผ่านๆแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรนะคะ มาครั้งนี้ เผอิญนะคะ มาเห็นอยู่ในสวนนะคะกำลังออกดอกบานสะพรั่งเลย คนโบราณโบราณนะคะเขาก็ใช้ เจ้านี่แหละนะคะ ไปแช่น้ำนะคะ แช่น้ำแล้วก็ ทาแก้งูสวัสด์นะคะ เพื่อนๆคุณนกก็เคยได้ยินปู่ย่าตายายบอกมาแบบนี้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ ควรที่จะศึกษาก่อนนะคะ เพื่อนๆจะใช้สิ่งใดก็ต้องศึกษากันอย่างถ่องแท้แน่ใจนะคะ เราเราค่อยนำมาใช้กัน นี่ก็คือสิ่งดีๆที่คุณนกนำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้นะคะ พืชไร่ที่อยู่ในสวนในไร่ มีสิ่งไหนที่พอเป็นประโยชน์คุณนกก็จะนำมาฝากเพื่อนๆนะคะ สวัสดีกันอีกเช่นเคยนะคะ คุณนกพาเพื่อนๆเข้าสวนกันอีกแล้วนะคะ ก็จะเห็นจะให้เห็นภาพคนบรรยายสักนิดนึงนะคะ เพื่อนๆจะได้ยินแต่เสียงได้ยินแต่ภาพไม่เห็นหน้าคนบรรยายเลยหรือก็ยังไงอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นคุณนกก็ขอเอาหน้าเข้ากล้องสักนิดนึงก็แล้วกันนะคะ เพื่อนๆคุณนกอยู่ท่ามกลางแดดเปรี้ยงเลยนะคะ แดดเปรี้ยงเลยก็เลยภาพอาจจะ ไม่ค่อย เขาเรียกว่าไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่นะคะ ก็เลยเออ เข้ามาให้เพื่อนๆได้เห็นหน้าเห็นตากันสักนิดนึงนะคะ ก็ขอให้มีความสุขนะคะ กับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คุณนกก็ประชับพยายามที่จะแบ่งปันนะคะ สิ่งดีๆนี่แหละมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันว่าจะเป็นเจ้าพืชเจ้าต้นไม้ต่างๆ ที่คุณนกพอจะมีความรู้ พอที่จะมีความเข้าใจนะคะ รู้กันมาก็บอกต่อกันไปให้กับเพื่อนๆได้รับชมได้รับรู้กันสืบต่อไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ เอาไว้คลิปหน้า คุณนกจะนำสาระดีๆแบบนี้มาแบ่งปันเพื่อนๆอีกค่ะ